การระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้หลายชุมชนต้องยกระดับมาตรการป้องกันในหมู่บ้านเพิ่มขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับที่หมู่บ้านห้วยขมจังหวัดเชียงรายครับ มีการตั้งจุดตรวจเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง ติดตามในนักข่าวพลเมืองครับ
การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกที่ 3 ส่งผลกระทบครั้งใหญ่ หลายจังหวัดพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก จังหวัดเชียงรายเป็นหนึ่งในจังหวัดพื้นที่สีแดง ทำให้ผู้คนตื่นตัวและเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ ตำบลแม่ยาวเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ที่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จึงทำให้คนในชุมชนต้องหารือร่วมกัน เพื่อสร้างมาตรการป้องกันให้กับคนในหมู่บ้าน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านห้วยขม ตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายค่ะ หลังจากเกิดโควิดระลอกที่ 3 ขึ้น เราไปดูกันเลยค่ะว่าทางหมู่บ้านมีมาตรการรับมือกันอย่างไร
ที่ตั้งด่านก็คือว่ากั้นไม่ให้คนใน หมู่บ้านเนี่ยเป็นผลเสี่ยงต่อโควิด ก็เลยได้มีการเข้าร่วมกันประชุมกับคณะกรรมการว่าเรามีแนวทางป้องกันยังไง ก็เลยคณะกรรมการได้มติลงว่าอย่างน้อยก็คือคนในชุมชน ป้องกันคนในชุมชนไม่ให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นได้มติในที่ประชุมว่า เอาเป็นว่าตั้งด่านตรวจ ไม่ใช่ว่าตั้งไม่ให้คนอื่นเขาเข้ามา แต่เป็นด่านคัดกรองในชุมชนสำหรับคนที่เข้าออก อย่างน้อยป้องกันอีกระดับหนึ่งว่าคนในชุมชนก็ปลอดภัยในการตั้งด่านด้วย ชาวบ้านเขาก็บอกว่าปลอดภัยในส่วนหนึ่ง อย่างน้อย คนที่เข้ามาเนี่ยเราไม่รู้ว่าคนที่ไหนเข้ามา เราก็พยายามจะห้ามคนข้างนอกเนี่ย สอบประวัติว่าทำไมถึงเข้ามาเข้ามาทำอะไร อย่างน้อยก็คือให้ชาวบ้านของเราคนในชุมชนปลอดภัยด้วยครับ
ถ้าเขาออกนี่คงบ้านไม่ให้ออกอยู่นอกบังคับเราจะไปให้ไปทำงานเราบังคับเขาไม่ให้ออกมันก็ เราไม่มีเงินจ่ายเขาเนาะแล้วแต่คนนอกไม่ให้เข้าอย่างเดียวนั่นแหละ ที่ประจำอยู่นี่ตัวแค่ ผู้ใหญ่บ้านหรือว่าชลบปปรประมาณนี้แล้วก็ลูกบ้านอีกสัก ห้าครอบครัวประมาณนี้แหละ
รู้สึกปลอดภัยค่ะ ก็ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติเราตั้งด่านขึ้นมาก็ save ได้เยอะค่ะ save ขึ้นเยอะเพราะว่าแบบไม่ได้ให้คนนอกเข้ามาเพ่นพ่านเพราะปกติในหมู่บ้านนี้คือจะมีคนไปมาหรือว่าจะมีคนแบบ ญาติจากที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาที่นี่เยอะแต่อันนี้คือเรากันคือเอาแบบว่า
ไม่ให้เข้าเลย
ใช่ค่ะไม่ให้เข้าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ถึงแม้สถานการณ์โควิดในปัจจุบันจะมียอดผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าหากผู้คนในพื้นที่และชุมชนมีความพร้อมในการดูแลและรับมือ โดยการเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย ไม่ไปในพื้นที่เสี่ยง และดูแลตัวเองให้ถูกวิธีตามที่แพทย์แนะนำ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือสังคม โดยการรับผิดชอบตัวเอง ไม่ให้สถานการณ์โควิดเพิ่มความรุนแรงไปมากกว่าเดิม นักข่าวพลเมือง ปริญญา จำนงค์ นักศึกษาม.อุบล มูลนิธิกระจกเงา รายงาน